เชียงคานเป็นเมืองที่มีความผสมผสานของวัฒนธรรม ซึ่งสะท้อนผ่านวัดวาอาราม สถาปัตยกรรม ประเพณี และศิลปวัฒนธรรมต่างๆ ตลอดจนมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ที่ชูความหลากหลายทางวิถีชีวิต และวัฒนธรรม ผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งโขง สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และวิถีชีวิตของชาวประมงท้องถิ่น รวมถึงได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยงามณริมฝั่งโขง และที่นี่ก็คือ แพประมงของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรริมโขงประมงพื้นบ้านเชียงคาน
สวัสดีครับ ผมตุ๊ก Channarong Wongla ครับ เป็นเลขานุการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรริมโขงประมงพื้นบ้านเชียงคาน ซึ่งกลุ่มในการรวมตัวของชาวประมงในพื้นที่ แล้วก็แม่บ้านที่ทำเรื่องเกษตรริมโขงนะครับ กลุ่มมีวัตถุประสงค์ก็คือว่า เพื่อเป็นการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูวิถีชีวิตของชาวประมงนี่แหละครับ ให้เกิดรายได้นะครับ แล้วก็หนึ่งคือเรื่องการส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม พอเรามีการทำงานวิจัยโดยสกวแล้ว ปรับตัวเรื่องการท่องเที่ยวแล้ว ก็มีหน่วยงานที่เขามาเห็น เข้ามาเขาก็เข้ามาหนุนเสริมนะในการพัฒนาศักยภาพของกลุ่ม จนเกิดโปรแกรมท่องเที่ยวต่างๆ จนเกิด ผลิตภัณฑ์อีกมากมายครับ กลุ่มของเราก็จะมีสมาชิก ยี่สิบ คนนะครับ แล้วก็มีการแบ่งบทบาทหน้าที่ชัดเจน ตั้งแต่ประธาน รองประธาน เลขานุการ ฝ่ายเหรัญญิก การแบ่งบทบาทหน้าที่ก็คือมันจะทำงานคล่องตัวมากขึ้น แล้วก็ เพื่อให้การทำงานของกลุ่มมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ในการเดินทางมาที่แพประมง นักท่องเที่ยวสามารถใช้เส้นทางของถนนศรีเชียงคาน เมื่อถึงซอยหนึ่ง เลี้ยวขวา แล้วตรงมาเรื่อยๆ ก็จะพบกับแพประมงของกลุ่มเรา ซึ่งแพวิสาหกิจของเรามีการให้บริการและมีกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกัน ในส่วนของการบริการ ทางกลุ่มจะมีบริการแพอาหารให้นักท่องเที่ยวได้ลิ้มรสอาหารพื้นบ้านจากวัตถุดิบท้องถิ่นที่นำมาประกอบอาหาร อย่างเช่น ต้มปลาน้ำโขง กุ้งเสียบไม้ และลาบปลา บริการจุดกางเต็นท์ ทางกลุ่มมีทั้งอุปกรณ์สำหรับการกางเต็นท์และชุดเครื่องนอนไว้ให้กับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจะได้พักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศริมฝั่งโขง บริการจัดสถานที่ศึกษาดูงานสำหรับผู้ที่ให้ความสนใจศึกษารูปแบบการจัดการท่องเที่ยวของทางกลุ่ม และบริการล่องเรือท่องเที่ยวชมความสวยงามของธรรมชาติ และได้ซึมซับบรรยากาศของแม่น้ำโขง ท่ามกลางแสงอาทิตย์ตกยามเย็น โดยการล่องเรือจะมีอยู่สามเส้นทาง เส้นทางแรก จะออกจากแพแล้วเลียบไปฝั่งลาว พาชมวิถีชีวิตประมงชาวลาวพื้นที่ริมฝั่งโขง เส้นทางที่สอง มุ่งหน้าต่อไปที่เกาะดอนไข่ เป็นเกาะของประเทศลาวที่มีนกเขาทรายจำนวนมากมาวางไข่ เส้นทางที่สาม คือเกาะดอนเลย เป็นแหล่งขยายพันธุ์ปลาที่สำคัญ และเป็นจุดที่ชาวประมงรวมกันหาปลา ซึ่งการล่องเรือนี้จะมีชาวบ้านที่ชำนาญในการขับเรือ พร้อมกับสมาชิกกลุ่ม นั่งหัวเรือคอยบรรยายเกี่ยวกับระบบนิเวศของแม่น้ำโขง ระหว่างการล่องเรือ อีกทั้งยังมีเสื้อชูชีพ ให้นักท่องเที่ยวใส่เพื่อความปลอดภัย ส่วนกิจกรรมของแพเรามีหลากหลายกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการให้อาหารปลาที่ถือเป็นกิจกรรมเชิงอนุรักษ์ของกลุ่ม กิจกรรมเก็บผักปลอดสาร นักท่องเที่ยวจะได้เก็บผักริมโขง เพื่อนำไปประกอบอาหารที่แพอาหาร หรือนำกลับไปทานที่บ้านได้ กิจกรรมเก็บกุ้งฝอยแม่น้ำโขง สมาชิกกลุ่มจะพานักท่องเที่ยวไปเก็บกุ้ง ที่ทางชาวบ้านได้ใส่ตุ้มดักกุ้งเอาไว้ ในบริเวณที่มีกุ้งฝอยอาศัยอยู่ กิจกรรมการตกปลา โดยทางกลุ่มมีแพเล็กไว้สำหรับพานักท่องเที่ยวไปตกปลา นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน และเรียนรู้การตกปลาแม่น้ำโขง โดยปลาที่ตกได้ นักท่องเที่ยวสามารถนำกลับมาประกอบอาหารที่แพได้ และกิจกรรมงานฝีมือ ดี ไอ วาย ที่นักท่องเที่ยวจะได้ลงมือทำด้วยตัวเอง เช่น การตอกลายผ้าเป็นลวดลายต่างๆ การทำพวงกุญแจปลา นักท่องเที่ยวสามารถออกแบบเย็บลายลงบนตัวปลาตามความต้องการ หลังจากทำเสร็จสามารถนำกลับไปเป็นของฝากหรือนำไปตกแต่งที่บ้านได้ นอกจากนี้ทางกลุ่มยังมีแพศูนย์เรียนรู้ ด้วยจุดประสงค์ของกลุ่ม ต้องการที่จะให้ทุกคนเกิดการทบทวนความรู้ ความเชื่อ และพิธีกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำโขง รวมถึงระบบนิเวศต่างๆ ที่มีความเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตของชาวประมง
แต่ทุนเรียนรู้ของกลุ่มประมงนี้ที่มีอันอันอุปกรณ์หาปลาต่างๆมีตุ้ม แล้วก็จัน แล้วก็ซ้อน สมอง แล้วก็มีรูปปลาน้ำโขงหายาก ให้ดูให้เบิงเพราะว่ามีปลา บึกปลาเหลือมกับบ่มีแล้วนี่นะมีแต่รูปภาพให้เบิงที่เราเก็บไว้นี้ ให้ลูกให้หลานเบิงต่อไป แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ดูได้ชมเพราะว่าต่อไปนี้มันที่บ่เห็น เพราะว่ารักษาอนุรักษ์ วิถีชีวิตของชาวประมง
การมาเที่ยวที่นี่ นอกจากคุณจะได้รับความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศของแม่น้ำโขง และชมความสวยงามของธรรมชาติแล้ว คุณยังจะได้สัมผัสและรับรู้ถึงความจริงใจ ความใส่ใจของสมาชิกกลุ่มที่พร้อมจะให้บริการและพร้อมถ่ายทอดวิถีชีวิตของพวกเขาด้วยความเต็มใจ